สวัสดีครับ ก็อยู่กับพี่เช่นเคยครับในช่วงรีวิวรถยนต์เข้าใหม่นะ วันนี้ก็ อยู่ที่สำนักงานใหญ่ครับเสรีไทย 68 แยก1นะวันนี้ก็เข้ามานะครับทำการรีวิวนะครับเป็นรถเก๋งนะวันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับเป็น Honda นะครับเผื่อมีลูกค้าท่านใดที่ตามหาอยู่นะครับรุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่สวยงามน่าสนใจนะครับ ก็ อยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับนะสีขาวนะครับก็เป็น Honda City นะครับปี 2018 นะครับความน่าสนใจคันนี้ก็ 1 เป็นรถ ปีใหม่นะครับ2ไมล์น้อยนะครับไมล์ก็ใช้งานมาเพียงแค่ 30,000 เท่านั้นเองนะคันนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับ กลุ่มลูกค้านะครับที่เป็นสาวก Honda นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับออปชันแล้วก็ความสวยความงามเขาพร้อมๆกันนะก็ตามผมมาเลยครับ ก็มาไล่ดูนะครับความสวยความงามเขาจากทาง ด้านหน้ากันก่อนนะครับนะ ก็ในเรื่องของ ออปชันเขานะครับไฟหน้าเขาก็เป็น multi-reflector นะครับ แล้วก็ยังมีไฟ daytime running light นะครับที่เป็น LED นะครับ เป็นเส้น นะเข้า รูปกับ โคมไฟนะเวลา สตาร์ทเครื่องไฟก็จะติดนะครับ ก็ให้ความสวยงามนะครับสำหรับ Honda City นะ หลายๆคนก็ เป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับ Honda นะครับก็จะรู้ว่าโฉมนี้ก็ดูดีดูโดดเด่นดูสวยงามนะครับ เป็นรถที่น่าเล่นอีกคันหนึ่งนะ ในส่วนของกระจังหน้านะครับก็เป็น ในเรื่องของคิ้วขอบโครเมียมนะครับ นะ ขอบโครเมียมที่ใหญ่นะ ก็ให้อารมณ์ให้ ความดู โดดเด่นขึ้น แล้วก็ มีความเป็นรถสปอร์ต นะครับแอบแฝงอยู่นะครับ ก็ สวยงามนะครับ Honda นะครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการดีไซน์นะครับ รูปแบบรูปลักษณ์ของรถนะครับ หน้าตารถเนี่ยก็ ไม่ตกยุคนะครับ เข้ากับยุคเข้ากับสมัยได้ดี นะ ก็ไล่มาถึงด้านข้างครับในส่วนของ ล้อนะครับ ก็เป็นล้อแม็กสีดำ ปัดเงานะครับ เป็นสีเทาดำปัดเงานะครับ ก็เป็น two-tone นะ มาพร้อมยางขอบ 15 นะครับ อันนี้ก็มาพร้อมยางขอบ 15 เป็นยางมิชลินนะครับ ก็เน้นในเรื่องของความเงียบความประหยัดและความนุ่มนะยาง ระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ นะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะ ฟิล์มติดตั้งให้รอบคันครับ บานหน้าเต็มด้วยนะครับแล้วก็ มืดนอกสว่างในนะ ในเรื่องของคิ้วกันสาดก็ติดตั้งมาให้ ทั้ง4ประตูเลยดูดีดูสวยงามนะครับตัดกับ สีตัวรถเป็นสีขาวนะในเรื่องของ มือเปิดประตูก็เป็นโครเมียมนะครับตรงรุ่นนะครับมีความเบารองกันจับแบบโครเมียมด้วยตรงรุ่นตรง ยี่ห้อนะครับ ในเรื่องของกุญแจก็เป็นระบบ smart key แล้วนะอันนี้นะครับก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ นะ มาดูในส่วนของ ด้านหลังกันนะครับนะ ดูเส้นสายนะครับยังตรงยังคมนะครับเป็นสีบางเดิมทั้งคันแน่นอนนะคันนี้นะครับ ก็รับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับในเรื่องของ โครงสร้างบอดี้ นะสีเดิมนะอันนี้ ก็ทางร้านเราเป็นสโลแกนนะครับในเรื่องของการรับประกันนะ ชายด้านล่างนะครับ ก็ให้อารมณ์ในความสปอร์ตนะ มีไฟทับทิมมาให้ ไฟท้ายก็เป็นหลอดไส้นะครับแต่ก็ยัง ออกแบบได้ดูดีดูสวยงามนะครับทำลวดลายให้ดูเหมือนกับเป็น LED นะแต่ยังเป็นหลอดไส้อยู่ก็ ข้อดีในเรื่องของ การ maintenance นะครับนะ ในเรื่องของ maintenance ก็ง่ายสะดวกสบายประหยัดนะ ตรงนี้ เสาอากาศก็เป็นแบบ shark fin นะครับแบบครีบฉลามแล้วนะคันนี้ มี option ในเรื่องของกล้องถอยมาให้นะครับมี option ในเรื่องของกล้องถอยมาให้ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ option ด้านในกันนะครับ กุญแจเขาเป็น keyless นะครับเป็น smart key ด้านในแผงประตูนะครับเป็นตกแต่งด้วยโทนสีดำหุ้มหนังเดินด้ายแดงนะครับก็ให้อารมณ์ในความสปอร์ตความหรูหรา นะ Honda นี่ก็สุดๆเลยนะครับสำหรับการ จัดการภายใน นะ ดูหรูหรากว่า รถทุกรุ่นนะครับที่เป็น segment เดียวกันนะก็ถือว่า เป็นจุดดีนะครับของรถ Honda นะ ก็จะมีในเรื่องของออปชันต่างๆนะครับภายในนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกระจก ที่เป็นไฟฟ้าทั้ง4บานแล้วฝั่งคนขับเป็นออโต้แล้วก็ในเรื่องของ central lock นะครับล็อกกระจกมาให้ แล้วก็ในเรื่องของมือจับ ด้านในนี้ก็จะเป็นมือเปิดประตูด้านในก็จะเป็นในเรื่องของโครเมียมนะครับ ในเรื่องของโครเมียมแล้วก็จะมี Tweeter นะครับ ติดตั้งมาให้เป็นลำโพง tweeter ติดตั้งมาให้ที่ด้านข้างประตู ออกแบบได้ดีครับไม่เกะกะนะ เข้ารูปดี ในเรื่องของสวิตช์ปรับพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าอันนี้ก็ได้มานะพร้อมโหมดปุ่ม Econ โหมดประหยัดนะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะ ควบคุมในเรื่องของ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับแล้วก็หน้าจอพวกเครื่องเล่นต่างๆนะ ด้านในดูดีดูสวยงามครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลพวก การขับขี่ต่างๆนะครับ มาตรวัดเกวัดต่างๆเนี่ยให้อารมณ์ความสปอร์ตมากสำหรับ Honda City นะครับ 1.5V ปี 2018 คันนี้นะ สะอาดสะอ้านถือว่าเป็นรถใหม่น้องๆป้ายแดงสภาพนางฟ้าได้เลยนะคันนี้นะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงก็เป็นหน้าจอนะครับจอนี้ก็จะทำงานร่วมกับกล้องถอยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยเนี่ย ภาพก็จะมา แสดงผลตรงหน้าจอนี้ด้วยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะอันนี้ ปุ่ม Engine Start นะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นกุญแจ Smart Key นะครับเป็นปุ่ม Engine Start แล้ว ในเรื่องของ Air ก็เป็น Air Auto นะ อันนี้ได้ Air Auto นะครับเป็น Air Digital นะ ครบครันนะครับ คันนี้ น่าใช้ ภายในเนี่ยเบาะก็เป็นเบาะหุ้มหนังนะครับสีดำเดินด้ายแดงให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับ หรูหรานะครับให้อารมณ์เข้มนะเบาะปรับสูงต่ำได้ ภายในนะครับสะอาดดี นะ คันนี้ ถ้าใครมองหารถปีใหม่ๆไม่น้อยๆนะครับ ภายในสวยๆนะครับสภาพ เกือบร้อยนะแนะนำคันนี้นะครับ ครบครันแน่นอนนะ ระบบความปลอดภัยนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับคันนี้ นะระบบเบรก ABS ระบบ VSC ต่างๆนะครับ นะระบบป้องกันการลื่นถลายของรถได้มานะ ครบครันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับนะ เดี๋ยวดูในส่วนของ ห้องโดยสารนะ ด้านหลังนะครับ ดูนะครับนะ สีดำนะครับ เบาะด้านใน ทรงสปอร์ตสวยงามนะครับ legroom headroom ต่างๆ Honda City ก็ถือว่าเป็นรถที่นั่งสบาย นะครับนั่งสบายคันหนึ่งเลย สำหรับลูกค้าที่มองหารถไว้ใช้งานนะครับ ในราคา ที่ไม่แรงมากนะครับแล้วก็ยังตอบโจทย์ได้ในเรื่องของออปชั่นแล้วก็ความสวยความงามนะ คันนี้ก็เหมาะนะ ที่จะใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเขานะครับว่าจะมีความกว้างขนาดไหนนะ ดูนะครับห้องเก็บสัมภาระนะ Honda City นี่ก็ถือว่าห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างมากนะครับ กว้างลึกนะครับ ความลึกได้นะครับความลึกลึกมากนะ คันนี้ก็มีถาดรองมาให้นะครับ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับไปจับจ่ายใช้สอยตลาดนะครับก็ สามารถที่จะใส่สัมภาระ มียางอะไหล่ให้เครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับ สวยงามนะครับ นะรับประกันเรื่องโครงสร้างนะครับนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ สีบางเดิมทั้งคันนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะ เปิดฝาเครื่องมานะครับ ดูนะครับความสะอาดความเรียบร้อยนะ เหมือนรถใหม่นะครับ มันไม่ได้แตกต่างอะไรเลยนะครับคันนี้นะครับปี 2018 ใหม่ใช้งานที่ 30,000 โลนะครับ นะ วารันตีศูนย์ก็ยังเหลือนะ คันนี้ลูกค้าสามารถที่จะนำรถเข้าไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ รับประกันนะครับ มาร์กน็อตต่างๆสี สติกเกอร์นะครับ mark สีพวก mark น็อตต่างๆสติกเกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สัญลักษณ์นะ ที่มาจากโรงงานยังไงอยู่อย่างนั้นเลยคันนี้นะครับ รับประกันนะ ดูนะครับฝากระโปรงนะครับ เดิมนะ บอกกรอยู่ครบ นะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ 1,500 ซีซีคันนี้ รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง E85 นะครับให้อัตราเร่งอัตรา แรงม้าอยู่ที่117แรงม้านะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีสำหรับการใช้งานในบ้านเรานะครับไม่ว่าจะใช้ความเร็วหรือว่า ขับขี่เดินทางไกล อันนี้ก็ได้ทั้งความประหยัดได้ทั้งความแรงนะ ถ้าหากใครเป็นสาวก Honda ไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 495,000 บาทเท่านั้นเองนะคันนี้นะครับบอกราคาเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ดูรีวิวกันไปนะครับเบื้องต้นนะ Honda City คันนี้นะครับปี 2018 คันนี้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 495,000 บาทนะ ไม่ใช้งานมาเพียงแค่ 32,000 โลประมาณ 30,000 โลนิดๆนะครับ ก็ วารันตีศูนย์ก็ยังเหลือนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้นะครับถ้าใครมองหารถไว้ใช้งานนะ เสนอคันนี้ให้พิจารณา1คันนะครับต้องรีบเข้ามาดูรถจริงนะครับ ก็ของเรานะครับอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับรถคันนี้ก็จอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่สาขา1นะครับสามารถที่เดินทางเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนะ ก็สายตรงพีทได้เลยนะครับก็จะ บริการเต็มที่นะครับสำหรับลูกค้าที่เดินทางเข้ามาดูรถนะครับนะแต่ก็ต้องเน้นย้ำว่า ก็ต้องไวนิดนึงนะครับเพราะว่ารถสภาพสวยๆนะครับราคา ได้ นะครับ ก็ต้องรีบนิดนึงนะครับก็ต้องบอกต้องเรียนตามตรงนะครับ นะสุดท้ายนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่ออัปเดตข่าวสารรถยนต์เข้าใหม่นะผมก็จะทำหน้าที่รีวิวให้ท่านดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ ลากันไปเพียงเท่านี้ครับนะสวัสดีครับ